สร้างทางทำไมนู่น
ถนนถนนเพิ่งจะเสร็จครับเพิ่งจะเสร็จถนนสร้างยัง
2ปีเสร็จแต่อาคารแต่องค์ประกอบอื่นมันไม่เสร็จนะคะ
ถนนไม่เสร็จถนนเพิ่งจะเสร็จ
อยู่สั่งจุดนั้นมันไม่เกิน1 ปีนะแต่สั่งทางนะทางไปนะ2 ปีนะ วันไหนวันจันทร์
วันจันทร์ที่ 7
วันจันทร์ที่ 7ครับผม
วัน จันทร์ที่
วันจันทร์ที่ 7
7กี่โมง
เริ่มงานตอน 7 โมงเช้าครับผม
เป็นตบาทเราไม่ได้เป็นบาทเราเป็นตบาท
บิณฑบาตในห้องประชุมครับ
ในห้องประชุม
หน้าวัดหน้าโรงพยาบาล
ในห้องประชุมเลย
ในห้องประชุมนะครับเพราะว่าลานข้างหน้ารถจอดเต็มครับผมแล้วก็มีรถมาส่งผู้ป่วยฉุกเฉินกลัวจะเป็นอันตรายครับ ก็เลยว่าจะขอโอกาสกราบนิมนต์บิณฑบาตในห้องประชุมเลยครับ <laughs> ปลอดภัยครับบนห้องประชุม
ไม่เป็นไรก็ส่งพระ ให้ทุกๆคนเลย โอเคโอเคโอเค
ครับ
ก็
พอดีเข้าพรรษาพอดีครับก็เลย ถือโอกาสมาทำบุญด้วย
มีกราบนิมนต์หลวงพ่อทองคูณแล้วก็หลวงพ่อทองคูณก็
หลวงปู่พาน
หลวงพ่อทองคูณที่ภูกระแตครับแล้วก็หลวงปู่บุญพันธ์หลวงพ่อทองคูณจะนิมนต์ให้
ใช่ บุญพัน
ที่สิริสารวันครับ ครับผม
แล้วหลวงปู่บุญจันทร์
หลวงปู่บุญจันทร์ยังไม่ได้นิมนต์ครับ
หลวงปู่พัน
ครับผมหลวงปู่พันธ์อยู่ที่สิริสารวัน
นี่หลวงพันก็เหมือนกัน อาทิตย์ก่อนก็ใช้อนามัยใช้100,000 บาทนะ
อ๋อเหรอครับ
กุฏินวด
โอ้
ช่วงแรกก็บอกว่า200,000โอเคหลวงพ่อออกจากเครื่องนะ
ครับ
วันก่อนก็มานะเดี๋ยวนี้600,000ผมบอกไม่เอา เดี๋ยวอยากทำนี่เดี๋ยวอยากทำโน่นเนี่ยมีเงินก็อยากทำใช่ไหมฮะ คนอีสานนะ มีเงินต้องใช้มันใช่ไหม โอเครับพร ยะถาวาริวหะปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามานิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโย ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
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 อ่ะ
โอ้ต้องพูดดังๆด้วยนะครับ
โอเคโอเค
ครับ
วันจันทร์
สองลูกครับผม
สองลูก
ครับนิมนต์สองลูก
โอเคโอเคเดี๋ยวจะถามคนไหนที่อยากไป
แล้วหลวงพ่อให้รถโรงพยาบาลมารอรับ
ไม่ต้อง
อ๋อครับผมให้รอที่โรงพยาบาลเลยใช่ไหมครับผม
ครับ ต้องพับเสือไหมเชิญยกมาครับ
So for the moment when you start the pump, you can start.